วัดพระธาตุนะคะ ทางขึ้นจะเป็นถนนคอน
การได้มานั่งมาดูมาชมนี่แหละ ครั้นอาจจะเอาแบบสมัยใหม่ จึงเป็นความ แบบที่ไม่ได้พิจารณาอะไรเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องตีพาทุกคนมาเที่ยวที่ วัดพระธาตุชัยภูมินะคะ วันนี้พาท่องชัยภูมินะคะ อันตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นทางขึ้นที่วัดพระธาตุชัยภูมิอู้ยเพิ่นตอนนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่หรือว่าทำใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราชมบรรยากาศบุ อ่าทางขึ้นวัดพระธาตุกันเลยนะคะ ค่ะ ทางขึ้นจะเป็นรูปปั้นช้างนะคะ เนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นวัดพระธาตุนะคะ ทางขึ้นจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะข้างๆก็จะเป็นช้างนะคะ แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ไปการประดับประดาพอดีช่วงนี้นะฝนนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ พอดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนเพื่อนก็เลยอ่า เอา ที่ว่าเพื่อนจัดงานช่วงนี้น้องตีขึ้นมาเนาะเพื่อนก็จัดงานเนาะช่วงนั้นก็ไม่ใช่หน้าฝนเพื่อนก็จะประดับประดาทางขึ้นแบบสวยงามมากๆเลยนะคะแต่ตอนนี้หน้าฝนเพื่อนก็เลยทำออกเอาออกก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่จะเป็นทางขึ้นวัดพระธาตุชัยภูมิ จะมีฝูงช้างข้างในเพื่อนเขียนว่า สวนสุลายาหรือเปล่า สุสลาหรือเปล่า สุลายาหรือเปล่า ถ้าน้องตีอ่านผิดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ วัดน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ทุกคน นะคะ อันนั้นก็จะเป็นหลานกับ แม่ย่านะคะ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยว แล้วก็มาไหว้วัดพระธาตุด้วยนะคะ เพื่อได้จะได้มี อ่ะสิริมงคลให้กับตัวเองและก็ครอบครัวหน้าที่การงานและการ ทำ YouTube นะคะ อันนี้จะเป็นลูกชายนะคะ วิ่งลงมานะคะทุกคน วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นทางขึ้นวัดพระธาตุนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางขึ้นวัดนะคะ ทุกคนทางเข้าวัด วัดพระธาตุก็บางจุดบางพื้นที่เพื่อนก็ยังทำการก่อสร้างอยู่นะคะ ใครที่มาก็ สามารถมาแวะกราบไหว้ได้นะคะ มาเที่ยวมาชมบรรยากาศอยู่ที่นี่ได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ ตรงนี้จะมีสิงห์นะคะ ตรงนี้ สวยงาม สิ่งจะเป็นสิ่งสีขาวนะคะ งดงามมากๆ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมี เกียนนะคะ เกียน นะคะ ข้างในนี้ก็จะมีเกียนนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมี อ่าเพิ่นเรียกว่าม่องเซาเหมื่อยนะคะเพิ่นจะเขียนว่าม่องเซาเหมื่อย แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ทุกคน ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีน้ำพุนะคะ ข้างบน ส่วนตรงนี้เพื่อนก็จะมีผ้าขาวม้านะคะ ทุกคนผ้าขาวม้ามัด เวลาลมพัดจะ ปลิวสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างในวัดนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินชมบรรยากาศตรงนี้เข้าแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ จะมีรูปปั้น ของเจ้าพ่อพญาแลองค์ใหญ่เลยนะคะ นั่ง
ที่น่ามา ว่าต้องรับตามใจเล่า วันนี้จะรับส่งบัตรถวายเกียรติ เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ ญาติโยมทุกท่านเดินทางมา
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสถานที่นั่งพักผ่อนนั่งเอาเมื่อยนั่งเล่นนะคะ
เช้า
ทุกคนตรงนี้นะคะ
เดินทางมาด้วยจิตใจที่เบิกบานเดินขึ้นมาด้วยใจที่
นะคะ
มุ่งมั่น
นี่ก็จะมีดอกไม้สีชมพูสวยมากๆเลยนะคะ
ที่จะมาดูมาเห็นพระธาตุชัยภูมินี่แหละท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว
อู้ดอกน่าจะเป็นดอกกระเจียวนะคะ
มาถึงสถานที่แล้ว
ดอกกระเจียวน่าจะบานแล้วนะคะ
นะโยมนะ
นะคะ
ท่านใด
พูดถึงดอกกระเจียวนี่ถ้าอยากเห็นเยอะๆแบบสวยๆงามๆวิวธรรมชาตินะคะ
อยากจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้นะ ตามกำลัง
ทุกคน
อยากได้มีดดาบไป
ก็ไปที่
บูชาตามกำลังศรัทธามีดดาบธูป
อำเภอเทพสถิตนะคะจะมีสถานที่ท่องเที่ยวคือทุ่งดอกกระเจียวที่ใหญ่
แล้วก็ พวงมาลัยนี่เป็นเครื่องสักการะบูชาองค์มหาเจ้าพ่อ
แบบดอกบานเต็มสะพรั่งช่วงนี้ดอกกระเจียวก็เริ่มบานแล้วนะคะ
ก็เดินตรงเข้าไป
ก็สามารถเพื่อนๆท่านก็สามารถไปเที่ยวชมได้นะคะ
จะได้รับ เครื่องพวงมา
อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะคะจังหวัดชัยภูมินะคะ
ลัยกินเข้าไป ปู่ย่าตายายได้กินข้าวไว้จะกินแล้วยังไม่แก่ก็ท่านก็เอาไป
นี่คือบรรยากาศภายในวัดอยู่ที่วัดพระธาตุนะคะทุกคน
เออมีไข่มีก็มี
วัดพระธาตุชัยภูมิก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ผู้คน
เพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนได้จะได้ต่อบุญต่อกุศลกัน
ให้คำ เข้ามากราบไหว้และศรัทธานะคะทุกคน
ต่อบุญเราก็จะได้ต่อไปเรื่อยๆหรือ
เป็นวัดพระธาตุที่
จะเข้าไปในร้านกาแฟก็เชิญนะโยมนะ
อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ จะตั้งอยู่บนภูเขานะคะ
กาแฟบรรยากาศนะ ที่เราก็นะ
ที่มีวิวสวยสดงดงามมากๆเลย
บรรยากาศดีมากเลยในร้านกาแฟเข้าไปนั่งได้เลยนะ
ก็จะมีที่
ทานกาแฟ ไปจิบชาจิบกาแฟคุยกันนากัน
เขาเรียกว่า บูชานะคะบูชาดอกไม้
นี่แหละบรรยากาศในภายในวัดมันก็เป็นการได้มานั่งมาดูมาชมนี่แหละ
แล้วแต่กำลังศรัทธาของเรานะคะตรงขวามือนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธาของเราจะมีดอกไม้จะมีธูปเทียนแล้วก็
เล็กๆน้อยๆง่ายๆ สบายๆ บรรยากาศง่ายๆเรียบง่าย
พวงมาลัยนะคะ เราจะหยอดห้าบาทสิบบาท
แต่หรูหรา ที่พระธาตุชัยภูมินะโยมนะ
ยี่สิบบาทเราก็สามารถไปเอา
ความหรูหราก็เป็นความเรียบง่ายนั่นแหละมันไม่ซับซ้อนไม่มีอะไรซับซ้อน
ดอกไม้ธูปเทียนหรือว่าพวงมาลัยมากราบไหว้
มีความเรียบง่าย
เจ้าพ่อพญาเลได้นะคะ
มีบรรยากาศอะไรต่างได้จัดเตรียมไว้ไม่ได้ลงทุนแบบว่า
อันนี้จะเป็นทางขึ้นไป ข้างบน วัดพระธาตุนะคะ จะมีสองชั้น
ครั้น อาจจะเอาแบบสมัยใหม่
จะมีสามชั้นนะคะ ทุกคนจะมีสามชั้นค่ะ
จึงเป็นความหรูหราที่ง่ายๆ
บนวัดพระธาตุนะคะ
ที่ทางพระธาตุชัยภูมิได้จัดขึ้น
แต่ละชั้นจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันตรงนี้จะมีที่วางรองเท้านะคะ
เพียงแค่ให้เรามองแล้วมันสบายตาก็คือ ในเมือง
ถ้าเราจะเข้ามาเราก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็
เป็นความง่ายที่แฝงด้วย
เดินเท้าเปล่านะคะ
ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาสามารถ
ทะลุประตูนี้ออกไปนะคะ
โบราณ
ทุกคนทะลุประตูนี้ออกไปก็จะเป็น
มามันสะท้อนถึงความเป็นเรา แต่ถ้าอย่างอื่นมันอาจจะมีราคาสูงมันอาจจะหรูหราแต่
ทุ่งดอกกระเจียวหรือว่าเป็นสวนนะคะเป็นสวนดอกกระเจียว
แต่มันไม่ใช่ความเป็นเรา
จะมีสถานที่ที่ร่มรื่นมากๆ
มีบ้าง
อันนี้จะเรียกว่าคลองหรือเปล่าเนาะ
แต่บ้าง บรรยากาศมันแต่งสมัยใหม่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะโยมว่า
บ้านน้องตีเรียกว่าคลองนะคะ นะคะจะมีรูปภาพนะคะ
เราก็ยืนอยู่ในยุคสมัยใหม่แล้ว
จะมีรูปภาพ อยู่ตามฝาผนังแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ
แม้ว่าเราจะมีความคิด นึก โบราณกาลอยู่ในสมัยก่อนอยู่แต่ว่า
พญานาค เนื้อพญานาคเจ็ดเจ็ดเศียรนะคะพญานาคเจ็ดเศียร
โลกมันไปเรื่อยๆมันมูฟไปเรื่อยๆมันเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ
ที่อยู่บนพระพุทธรูปนะคะ
ไปตามโลกไปอะไรเราก็ไปตามโลก
นะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรเพิ่นเรียกว่าต้นปาล์มหรือเปล่าหรือว่าต้นอะไร
นักปราชญ์ฉลาดท่านจะเปรียบบอกว่าเหมือนกับดอกบัวใบบัวที่อยู่ในน้ำแต่ไม่เคยปนเปื้อนไปด้วยน้ำ
สวยงามร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตรงข้างหลังนี้จะเป็น ตามลายทางไปก็จะเป็น
อยู่ในโลกแต่อย่าไปถูกโลกครอบงำไปตามโลก
ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวก็เริ่มเฒ่าแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าบานนานแล้วนะคะ
เลย
ถ้าอยู่แถวทุ่งดอกกระเจียวก็ว่าช่วงนี้เดือนกรกฎาคมสิงหานะคะ
มันไม่รับน้ำมันใบมันก็ไม่เน่า
ทุกคนสามารถไปเที่ยวได้นะคะ
ไม่รับน้ำ
ตรงนี้ทางเท้านะคะทางเท้าจะมีดอกกระเจียวเลาะเลียบตาม
แม้ว่ามันจะไม่มี และอยู่ในดิน
ทางเท้าไปแบบสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ
มันก็ไม่ แต่ให้คิด
ข้างบนก็จะเป็นต้นไม้ประดับ แต่ว่าต้นอะไรน้องตีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรนะคะ
มันก็จะอยู่ในนั้น
อันนี้จะอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลัง เจ้าพ่อพญาเลนะคะ สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็มีผู้คนเข้ามาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เข้ามาเที่ยวเยอะเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกคนก็เลยไม่ค่อย ขึ้นมานะคะ ก็น่าจะประมาณสายๆนะคะ สายๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่น้องตีขึ้นมานี่เก้าโมง เก้าโมงหรือว่าสิบโมงเช้านี่นะคะ น้องตีมาถึงที่นี่ ท้องฟ้าวันนี้แบบ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใสมากๆนะ แต่อีกข้างนึงเป็นฟ้ามืดๆเหมือนฝนจะมาเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวนะคะ ตรงนี้ ข้างบนก็จะมีทางเดินขึ้นไปอีกนะคะ ข้างบนจะมีทางเดินขึ้นไปอีก ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้น้องตีพาเลาะชมบรรยากาศอยู่ที่วัดพระธาตุไสยภูมินะคะนี่ค่ะมันเขียนว่า พระธาตุไสยภูมินะคะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นสู่วัดพระธาตุนะ สู่พระธาตุข้างบนนะคะ เราก็ขึ้นไปกราบไหว้นะคะ ข้างบนจะมีขาย ทุก ไม่ได้เรียกว่าขายนะคะ จะมีสถานที่ ที่ให้เราบูชานะคะ ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็
พวงมาลัยนะคะ ทุกคนตรงขวามือเรานะคะ
แม่แม่แม่ข้างบนสวยด้วย
เราต้องขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะคะ
อืม
ทุกคน
ข้างบนสวยด้วย
ตรงนี้จะเป็นชั้นสอง
เออ
ก็สวย
ลูกชายก็เดิน
เออ
เราไปดูดิแม่
มารับ บอกว่าสวยงามมากนะคะ
ก็สวย พี่แกนไปแล้ว
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ สามารถชมวิวได้นะคะ ชมวิวตรงวัดพระธาตุตรงนี้ก็จะมี เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นอ่าเพิ่นเรียกว่ารูปวาดที่เพิ่นเขียนไว้นะคะ
สวยงามนะ นี่คือสูง
จะมี ถ่ายทอดออกมาเป็น
แม่แม่ความตีนจน
รูปภาพนะคะเนี่ยค่ะ
จนตีนยัง แต่ต้องไปพักตีน
อันนี้ใครรู้ก็ดูกันเอานะคะ อันนี้น้องตีก็พาทุกคนมาชมถือว่าฝีมือของการวาดภาพหรือถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดออกมาจากสู่รูปภาพนี้ถือว่าเป็น รูปภาพที่สวยงามมากๆนะคะ ทุกคนเป็นรูปภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นจะถ่ายทอดประวัติความเป็นมาหรือเปล่าเนาะ น่าจะประมาณนี้นะคะ อันนี้น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหลังแล้วก็จะมีจุดชมวิวนะคะ จะมีเราก็สามารถเดินไปจุดชมวิวได้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ พื้นจะปูกระเบื้องนะคะ พื้นนี่ปูกระเบื้องสีเขียวงดงามจริงๆเลยนะคะ
แม่แม่เขาไปเขาลงไปหาพ่อ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ชั้นที่สามนะคะ ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้น้องตีก็พาทุกคนขึ้นมาอยู่ชั้นที่สามแล้วนะคะ นี่จะเป็นทางลงนะคะ ทางขึ้นแล้วก็ทางลงสวยงามมากๆนะคะ สีขาวสวยงามนะคะ มันทำการก่อสร้าง ตรงนี้จะมีพระธาตุนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว การที่น้องตีจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในวัดพระธาตุเดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นบุญตาบุญวาสนาที่น้องตี ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่น้องตีได้มา กราบไหว้หรือมาเที่ยวชมวัดพระธาตุนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ